สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้น หรือลดลงทีละเท่าๆกันนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า สามสิบสอง แบบรูปต่อไปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าไร และจำนวนที่หายไปในแบบรูปคือจำนวนใด มีตัวอย่างมาให้นะคะ สี่สิบสอง ไป ห้าสิบเอ็ด แล้วก็จำนวนใดนะคะ ไป หกสิบเก้า เจ็ดสิบแปด แปดสิบเจ็ด เก้าสิบหก ให้สังเกตจาก สี่สิบสอง ไปเป็น ห้าสิบเอ็ด เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ก็เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ เก้า จำนวนที่หายไป ห้าสิบเอ็ด บวก เก้า ก็จะได้ หกสิบ จำนวนที่หายไปคือ หกสิบ มาดูข้อหนึ่งนะคะ จำนวนที่ให้มา เจ็ดสิบหก หกสิบแปด หกสิบ ห้าสิบสอง แล้วก็จำนวนใด สามสิบหก ยี่สิบแปด จาก เจ็ดสิบหก มา หกสิบแปด เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ลดลง ลดลงเท่าไหร่คะ จาก หกสิบแปด มาเป็น หกสิบ ลดลงไป แปด จาก ห้าสิบสอง ก็ต้องลดลงไป แปด ใช่ไหมคะ จากจำนวนที่หายไปลดลงไป แปด ก็เป็น สามสิบหก เราอาจจะนำ ห้าสิบสอง ลบ แปด และเป็นจำนวนที่หายไปก็ได้ หรือเราอาจจะนำ สามสิบหก บวก แปด เพื่อมาเป็นจำนวนที่หายไปก็ได้ ฟังให้ดีนะคะ เพราะว่า ลดลง แปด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  ดังนั้นจำนวนที่อยู่ ที่หายไปก็จะต้องมากกว่า สามสิบหก อยู่ แปด เราก็สามารถนำ สามสิบหก มาบวก แปด ได้ นะคะ สามสิบหก ไว้ในใจ แปด กลางออกมานับรวมกัน สามสิบหก แล้ว สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ จำนวนที่หายไปก็คือ สี่สิบสี่ จาก ห้าสิบสอง ลดลงไป แปด เหลือ สี่สิบสี่ จาก สี่สิบสี่ ลดลงไป แปด เหลือ สามสิบหก จาก สามสิบหก ลดลงไป แปด เหลือ ยี่สิบแปด ข้อสอง ห้าร้อยสิบสอง ห้าร้อยยี่สิบสี่ ห้าร้อยสามสิบหก แล้วก็จำนวนใด ห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็จำนวนใด ให้สังเกตนะคะ จาก ห้าร้อยสิบสอง มาเป็น ห้าร้อยยี่สิบสี่ เพิ่มขึ้น จาก ห้าร้อยยี่สิบสี่ ไปเป็น ห้าร้อยสามสิบหก เพิ่มขึ้น ดังนั้นจำนวนต่อไปก็ต้องเพิ่มขึ้น ห้าร้อยหกสิบ ไปเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ จาก ห้าร้อยหกสิบ ไปเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ เพิ่มขึ้น สิบสอง นะคะ ดังนั้นก็จะต้องนำ ห้าร้อยสามสิบหก บวก สิบสอง นำ หก บวก สอง เป็นเท่าไหร่คะ หก แล้ว เจ็ด แปด ต่อไป สาม บวก หนึ่ง เป็น สี่ ห้า หลักร้อย ไม่มีตัวบวกยกมานะคะ จำนวนที่หายไปก็คือ ห้าร้อยสี่สิบแปด ต่อไป ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จำนวนต่อไปก็ต้องเพิ่มขึ้น สิบสอง นำ สิบสอง มาบวกนะคะ สอง บวก สอง เป็น สี่ เจ็ด บวก หนึ่ง เป็น แปด ห้า ไม่มีตัวบวกนะคะ ยกมาก็จะได้ ห้าร้อยแปดสิบสี่ ข้อสาม สองร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสิบหก สองร้อยสิบสอง แล้วก็จำนวนใด สองร้อยสี่ สองร้อย นะคะ จาก สองร้อยยี่สิบสี่ มาเป็น สองร้อยยี่สิบ เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ลดลงเท่าไหร่คะ ลดลงไป สี่ นะคะ จาก สองร้อยยี่สิบ ลดลง สี่ เหลือ สองร้อยสิบหก จาก สองร้อยสิบหก ลดลง สี่ เหลือ สองร้อยสิบสอง จาก สองร้อยสิบสอง ลดลง สี่ เหลือเท่าไหร่คะ หรือเราจะนำ สองร้อยสี่ บวก สี่ ก็ได้มาเป็นจำนวนนี้นะคะ สองร้อยสี่ ไว้ในใจ สี่ กลางมานับรวมกัน สองร้อยสี่ แล้ว สองร้อยห้า สองร้อยหก สองร้อยเจ็ด สองร้อยแปด ได้ สองร้อยแปด นะคะ ก็คือ สองร้อยสิบสอง ลดลง สี่ เหลือ สองร้อยแปด สองร้อยแปด ลดลง สี่ เหลือ สองร้อยสี่ สองร้อยสี่ ลดลง สี่ เหลือ สองร้อย ข้อสี่จำนวนใดจำนวนใดแล้วก็สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยแล้วก็จำนวนใดนะคะให้สังเกตจากสามร้อยห้าสิบไปเป็นสี่ร้อยเพิ่มขึ้นจากสี่ร้อยไปเป็นสี่ร้อยห้าสิบก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะทีละห้าสิบดังนั้นห้าร้อยก็ต้องเพิ่มขึ้นห้าสิบ ห้าร้อยบวกห้าสิบเป็น ห้าร้อยห้าสิบ จากสามร้อยห้าสิบลดลงห้าสิบค่ะสามร้อยห้าสิบเอาออกห้าสิบเหลือ สามร้อย จากสามร้อย เอาออกห้าสิบเหลือ สองร้อยห้าสิบ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละห้าสิบนะคะจำนวนที่หายไปก็คือสองร้อยห้าสิบ สามร้อยและห้าร้อยห้าสิบ ข้อห้า สี่ร้อยห้า สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า สามร้อยหกสิบแล้วก็จำนวนใดจำนวนใดแล้วก็สามร้อยสิบห้านะคะ จากสี่ร้อยห้า ไปเป็นสามร้อยเก้าสิบเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ลดลงนะคะจากสามร้อยเก้าสิบเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าลดลงจากสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไปเป็นสามร้อยหกสิบลดลงลดลงไปเท่าไหร่คะ ห้าลบศูนย์เหลือห้า เจ็ดลบหกเหลือหนึ่งลดลงไปสิบห้าจากสามร้อยหกสิบลดลงไปสิบห้านำสามร้อยหกสิบตั้งลบด้วยสิบห้าเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสามร้อยสี่สิบห้า จากสามร้อยสี่สิบห้า ลดลงไปสิบห้าเหลือเท่าไหร่คะ ห้าลบห้าเหลือ ศูนย์ สี่ลบหนึ่งเหลือสาม สามไม่มีตัวลบก็จะเหลือเท่าไหร่คะสามร้อยอะไรคะ สามร้อยสามสิบ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสิบห้าจำนวนที่หายไปคือสามร้อยสี่สิบห้าและสามร้อยสามสิบ ข้อหก หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย แล้วก็จำนวนใด จำนวนใดนะคะ จาก หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ไปเป็น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย เพิ่มขึ้น สามร้อย จาก หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ไปเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ก็เพิ่มขึ้น สามร้อย จาก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เพิ่มขึ้นอีก สามร้อย เป็นเท่าไหร่คะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ เก้าบวกสามเป็น สิบสอง ใส่สองทด หนึ่ง สองทดหนึ่งเป็นสาม หลักหมื่นไม่มีตัวบวกนะคะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย นะคะ นำ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บวก สามร้อย ได้ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ต่อไปนำ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บวก สามร้อย ค่ะ สองร้อย บวก สามร้อย ได้ ห้าร้อย ก็จะตอบ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้น หรือลดลงทีละเท่าๆกัน ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ